เนอะ
โอ้ย ไปต่อ
เออ
<laughs> ยาวเหลือเกิน
มดกระเป๋ามากระเป๋าโคตรใหญ่
อีได้พัวแล้ว
ว้า
ไอ้โดนเอ้ย
โอ้ยโดนบอล
ยิง เออโอเคลืมปรับยากสุดเออ เออไม่ทันไรมีคนเข้ามาแล้วโอ้ย อืมอืม มาเออ โดนไปอีก
ฮ่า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 
อี <coughs> เออโหดไป ต่อไปไปทางไหนต่ออะ
รวย
คิดว่าใช้กระโดดไป
โลภดิ โลภอยู่นะ
<laughs> โดดไปก็ตันโดดไปก็ตัน ตันเลยบอกเลยนี่แน่ อืมได้ระเบิดด้วย เฮ้ยชิบหายร่วงโอ้โหขาหัก
น่าจะให้ตายไปเลย
ยังไม่ตาย
น่าจะให้ตาย
ยัง จะรีบไปไหนล่ะ
ให้รีบเอาให้ตายไปเลย
อืม ชีฟขึ้นไปอ่ะขึ้นไปข้างบนเลยเออเกือบตก
ก็ทางเดิม
นี่ปะ
เออ
นี่ปะใช่ปะ อ้าวไม่ใช่นี่หว่า เราให้ไปทางไหนวะเนี่ย
ก็ทางไหนไงตอนนั้น แล้วเผาตอนนั้นไปให้ตายเลยนะ
จะมาเผานี่ทำไม โอ้ทางโอ้ย
นั่นไงเจอทางแล้วไง
ทางมันอยู่นี่
ก็ทางเดิมอะ <chuckles>
โอ้ย
ข้างนอกเยอะปะ
มันมารวมอยู่ตรงนี้โคตรเยอะเลย
โอเคได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไปช่วย
ผมตดพี่เอ้ย
ทางลงอยู่ไหนวะ โอ้โห
ด้านหน้ามีไพ่บอมนี่หว่า
ป่าไปแล้ว
อ่าเพิ่งปลาเนี่ยเหรอ
ก็เห็นมันเยอะ
เอาว่ะ
ก็รู้ว่ามันเยอะก็ต้องพา
ปลา เนี่ยนะตอนนั้นเขาไม่ปลา
เฮ้ย เออ
ใช่
ก็ตอนนั้นอะมีไพ่บอมแต่ว่าพี่มาโคตรเยอะแล้วไปปา
ตอนนั้นลืมไง เออตอนนั้นมันลืมตรงนี้
แบบนั้นไง
มีอะไรเนี่ยช็อตกัน
อ้าวเราก็ตกอ้าวเราก็ตกไปอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
มีได้ไปบอม
<chuckles> นี่กูอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย
เออเหมือนกันเลย
เปิดประตูให้ที
อ่ะฮะ
เฮ้ยอ๋ออ๋อนี่โอเค
เอ้ยนี่ป่ะนี่ป่ะ
อ๋อเนี่ยนะ
ปประตูเหรอ
ใช่ใช่ น่าจะประตูอะไรไง ที่ลงมาช่วยนั่นแหละมันโดนดึงไป
มาผิด
เดี๋ยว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 
มาผิดทางมาผิดฝั่ง
เฮ้ย
เลยพูด
อะไรอ่ะ
ผมผมเปลี่ยนกระสุนไปที่
Hunter
hunter ข้างหลัง
smoke แม่งปีนขึ้นไปแล้ว เอ้ย
อ้าว
โอ้ย อืม ขึ้นบน อืมโมโรฮอคมีปะ
นอนไหม
แจ็คกี้
อ๋อหล่นหล่น
อ๋อหล่นเหรอ
ถอยหลังหลบจ็อกกี้หล่น
เอ้ยเอ้ยมอสมอสแจ็คกี้ตามหลัง
ไอ้ เว้ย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 
ไม่กล้ายิงกูไปช็อตกัน
โอ้แล้วไปไงเนี่ยหล่นมาแล้วเนี่ย
นั่นดิไม่มีหรอก แค่จอยจะเปิดใช้ไม่ได้เสียใจด้วย
อืม ในนี้มีอะไรวะ อ๋อมีถังแก๊ส
ปาไฟใส่ดินะ
มีถัง
นั่นเลย
เฮ้ยตรงนี้มีบูบาบายไหมมอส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 มาเอานี่ ไปบอมไปบอม ไปไปบอมอยู่นู่นน่ะ อย่าปา
ปาระเบิดไฟ
<laughs> ไม่เอาระเบิดไฟอย่างนี้ดิ <laughs> อย่างน้อยก็ขอ drop เป็น item ไม่ต้องปาก็ได้ เอาง่ายคือไม่ต้องผ่านการใช้งาน <laughs> อุ้ย โอ้โหเยอะ
ไม่นะ
เพราะว่า
แน่นะ
ติดอะไร
ก็ตอนนั้นบอกให้เอาไพบอมให้นะแล้วก็ต้องต้องปาใส่ตนัดดิ
ปาใส่ผีก็ได้ไหม ไม่ต้องปาใส่นี่
ถ้าแบบที่มันโล่ก็ปาปาก็เถอะ
อืม
เนี่ยให้มากดสวิตช์ตรงนี้
หืม มาแล้ว ได้ยิง เอาโทษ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 
นี่ไง
ไม่ได้ไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งใจจะยิง
มันไปของ เอาคืนไง
กดแล้วไงต่อ
ก็
รอ
ใช่ข้างล่าง
รอรอ
เจออีกแล้ว
เอา
มันมาบ่อยเลย
ไอ้ห่า
<laughs> สบาร์ได้จดเบอร์โทรให้ให้ ให้ปะ แม่งมาหาเรื่อยๆเลย
แฟนตัวยงกูเนี่ย
<laughs>
แฟนตัวยง
แฟนมันแท้ไง เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี นี่อร่อยเลย
โอ้ยโอ้ย
แล้วถ้าไงไม่เอาแล้วไงไปเอา
อุ๊ยอุ๊ย
Charger แทนไปไงดีไหม
ไอ้เหี้ย
อุ๊ยอุ๊ย
แล้วส่งของดีไป
เออ
ต้องแหกปากอะมอส
อืม
เออจะได้แรง
เออว่ะ
นะ
โอ้ยโอ้ย
อ๋อ
เป็นแรงเลย
อ๋อ
ๆเฮ้ย
เฮ้ยไม่
ตัวนึง
ไม่มาอีกตัวหนึ่ง
เป็นแรงเลยกระสุนกระสุนมันทับตูดทับตูดไปแล้วอะ
มีตัวนึงนะมันโดดมาละ
โอ้มันเล็งกูโอ้โหเขียวปิดเลย
บูมเมอร์เอา
โอ้
อากาศเลยมึง
อืม
กูลืมว่ามันมันเป็นอย่างนี้จริงเหรอ
กี่ตัววะเนี่ย
โยนทุกอย่างมาใส่เลยดีกว่าเนี่ย
เรานั่งรออยู่อย่างเดียว
เออเราอยู่ตรงนี้ก่อนมอส
อย่างเยอะเลย
เราคิวกันเลยไหม
ฮะ
เดี๋ยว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 อยู่อยู่
ตอนตอนกูมีคิวแล้วล่ะ
เออเคลียร์เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อน
ดูมันหล่นโอ้แล้วดูยังหล่นไปอีกมอส
ฮะ
ต้องมีอีกอ่ะ
โดดลงไปเลยไหม
โดดไปเลยไหม เอา Boomer ตายกลางอากาศ
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
พี่ตัวเดียวอะ
มอสจะอยู่ตรงกลางดีกว่านะอยู่ตรงมุมดีกว่าเดี๋ยวมันพุ่งพืชไปเลย
นี่จะมามาทำคนนี้ไงแล้วก็กลับ
ไหน
เออว่ะ มอสต้องมันเป็นโหลดนั่นไง
<laughs> โดดเข้าใส่ไง
โคชาร์เจอร์มาเลยเนี่ย
กูนั่ง เนี่ยใครก็ได้อยู่ที่โลกนะให้ Charger มาหา
อืมชัด
ให้ไปถึงก่อนใครเลยแหละเอาไม่มาเป็นแรกเลยอะ
เออถึงก่อนอะถึงไอคอนเปลี่ยนเลย
ไอคอนเป็นกากบาทไปเลยอะสวยด้วย
<laughs> อือหือ จะสปอนลงมาอีกไหมเนี่ย
เกมนี้อยู่แล้ว
โอ้โหที่นี่ที่ไหนเนี่ยกว้างเหลือเกิน
ที่ไหนก็ได้
เหมืองเหรอหรือเปล่า
เรื่องกูที่ไหนก็ได้โตแล้วตัด
<laughs> โตแล้วอ่ะ
ใช่ไหม
มึงโต
ได้
จำนะ
แล้วอ่ะ
ที่ไหนก็ได้เรื่องกู
โดดได้เลยธนัทโดดได้เลยดูใน trailer มาโดดได้เลย
โอเคโดดแล้วนะจะถุย
ไปไปสิ <chuckles>
ว่าล้มแล้วล่ะ
อืม เออจะลงมาดีป่าวะ อ้าเอ๊ะ อายุเดทวะ
นี่ว่ามอสเก็บมาแล้วมาเลย ของฟรี
ก็เป็นของเฮ้ยเราก็ลูกซองเป็นของกูเฮ้ยสี่นัดก็ยังดีอะ <chuckles> สี่นัดดีกว่าศูนย์นัดอะ
แม่งรูทศพกูไปหมดเลย
เฮ้ยกูลืม
เย้ฟื้นคืนชีพแล้ว
อุ้ย
ไม่มีให้หรอก
โอ๊ยกระสุนไม่มีให้โอ้โหกูมีแต่พลั่ว
เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล
แบบนั้นนะ <chuckles> แบบนั้นนะ
ฮะ
้ว
อะไรวะ
วิทย์ไง
อ๋อวิทย์เหรอ
อุ้ยมา ตันด้วยกู
อืมอืม โอ้โหโอ้โหวิทย์วิทย์
เฮ้ย ไอ้ไอ้ เว้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไหนวะไหนวะ
ยา
อู้เอาโดนมอสตบ
โอ้โหแย่แล้ว
เออ
โอ้แล้วมอสจะมีโอ้โหกูจะมีคิวให้พวกกูไม่มีดีกว่า
ดึงให้อยู่ดึงให้อยู่
เย้เนี่ย
อือหือ
เดี๋ยวก่อนนะมอสเน็ตหลุดหนึ่งวิกี่โมงนะ
โอ้ยยิงกูด้วย
โทษโทษโทษเข้าเต็มกระบาลเลย
มอสเน็ตหลุดหนึ่งวิกี่โมงนะ
โอ้โหโอ้โห
ฮะ อะไรเหรอ
เน็ตหลุดหนึ่งวิกี่โมงนะ
ผมยี่สิบสาม
อีเยอะ
เออเฮ้ยสิบนาที <laughs>
อือหือ
เอาอีกด่านนึงก่อนเอาอีกด่านนึงก่อน
<laughs> ปิดอัดแม่งเลย <laughs> ไม่ต้องเข้ามา <laughs> ไม่อนุญาต ผีบอกว่ากูจะเข้าอะไรอย่างนี้
รอบนี้ ตอนที่ช่วยมอสเมื่อกี้ตอนยิงวิทย์เมื่อกี้เนี่ยที่ยิงกันนั่นเกือบตายเลย
เออ ไม่นะ
ยิงโดนเขาไม่ได้ตั้งใจ
เมื่อกี้ยิงยิงเฉียดหัวมอสไป
เออทำไมติ เออก่อนนะ
ไปนิดนึงหรือหรือว่าเต็มเต็มวะ
Serious Sam อัปเดตอะ
<laughs> ไม่รู้ว่า
คนสร้างอย่างเยอะอะ ทำไงดีอะ
อะไรนะ
คนสร้างห้อง Serious Sam อย่างเยอะเลยอะ
อยากลองเล่นอ่ะ
อืม
แต่ไม่มีตังค์ซื้อเกม
ซื้อสิพี่ สี่สิบบาท
เฮ้ยอือหือ
ตังค์ทางตียังไม่มีตอนนี้ แป๊บนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอเค
อ่าได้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  ชืบในนี้มีอะไรมีพิวเก็บพิวเลย มีบูมเบอร์บายด้วยเอาแม่งเพื่อนเอาไปแล้ว อู้ อืม เช็คก่อนเผื่อมีของ เฮ้ย <laughs> เพื่อน
ว่าไงเพื่อน
เพื่อนเพื่อนตะบาสมา ตัวเริ่มเลย
เฮ้ย
แฟนคลับตะบาสไง เฮ้ย กระสุน กระสุนไฟ เรียบร้อย
No
ใส่แย้ว อืม Smoker อืม ยิงแม่งติดไฟไปเลย <laughs>
เฮ้ย อืม
อย่ามาเผาไม่ต้องมาเผานี่เลย
อาจจะ ครับ โอ้ เผา พี่ไปเผา เผาทำไมอะ ยิงเลยดีกว่า
<laughs> ยิงเลยเหรอ่ะ
ยิงอาร์ตออกมาก็ลงแล้ว
ง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่
อืม โอ้เยอะเยอะ นี่ นี่เลย
มาแล้ว
มาแล้วเหรอ
เออ
ไปทางไหนต่อ
เหี้ย
อะไรอ่ะ
เหี้ยไง
ข้างบนบอกเฮียตรงนั้น ทางนี้
อ๋อ โอเค รู้แล้ว
Over here
Are you here
อุ้ย <laughs> ต่อย
มาแยะ มาแยะ
เยอะชิบหาย
ต่อยบอล
คนตั้งแบบเขาเป็นเฮียอะไรกับ Charger วะ
<laughs>
ก็คงจะมี น่าจะมีปมกับมันสักหน่อยเล็กๆอะ
อืม
ขวานว่ะได้ขวานแล้ว
อีเจน
โอ้ยโอ้ย
แหมยิงดูวิ่งไปดูเอ้ย
กูไม่เอา
เอ เค นั่นคือกูมี เอ เค แล้ว
เฮ้ยกะเหรี่ยง
ไหนวะไหนวะ เฮ้ย
กะเหรี่ยงเหรอ
เฮ้ย เพื่อนโดนเพื่อนโดน
นั่นไง น่ะ ต้อง
ดีเฟนส์แต่มึงวิ่งมาอยู่คนเดียวเหรอ
โอ้ย Charger มัน
อ้าวโดนดึง <chuckles> มันโดนดึงลงไป
กระชากเหรอ
เกือบไปละ
มันโดนดึงกันลงไปได้
อือหือ โอ้แล้วกูจะไปไงเนี่ยน้ำสปิด
แอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูได้ยิน Smoker ตรงไหนวะ
กูรอก่อน Smoker อยู่อยู่ด้านล่างอ่ะ
นู่นด้านหลังพุ่มไม้แถวนั้นแหละ เดี๋ยวก็คงจะมา
อืม หลังพุ่ม
อ๋อมันเดินไปนู่นแล้วนี่
ใช่ เดี๋ยวมันก็กลับมา
มันเดินไปอย่างไกลเลยอ่ะ
ก็ช่างมันไปก่อนแล้วกัน
เอเคอยู่นะว่านี่ก็ได้แล้ว อืมปับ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  เออ
เฮ้ยนะถ้า Charger มาน่าจะน่าจะสนุก
มอสมึงก็ไม่แทง
เฮ้ยตะกี้ตะกี้ตะกี้
น่าดูนะ
จ็อกกี้ โอ้ Charger มาคือไปนู่นเลยนะพวกเรามอส
ได้ได้ได้ไอคอนเปลี่ยนแน่อะ ได้ไอคอนเปลี่ยนแน่ๆอะ
เออไปนู่นเลยนะเนี่ยถ้าโดนอ่ะ เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
โอ้นาดาโอ้ <laughs>
โอ้
อ้าว มึงยิงเหรอ
หืม
เปล่าเปล่ามันมันเปะ
มอสมอสมาจริงมาจริงมอสมาจริง หลัง สองตัวเลย
โอ้ย โอ้กูโดนมั่งละเออ แอะ ไปหาตาบานนู่นดิไม่ต้องมาหากู เอออย่ายิง
ช่วยไง
ไอ้มอสข้างบนนี้ขึ้นได้ป่าวะ
ยิงสักเกือบหมดแม็กกันมึงเนี่ย
ได้
ติดวะ
เอาวะ ได้กลับบ้านแล้วอย่างเงี้ย
ติดอะ
โอเคเรียบร้อยโอ้มาแล้ว
มาแล้วบุรุษเสาหิน
<laughs> อยู่ไหนวะ อยู่ไหนเอ่ย
อยู่ไหนก็ได้โตแล้วเรื่องคุยกัน
ถังน้ำมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
แทง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปีนขึ้นไปทางไหนอ่ะ
โอ้โหโอ้โหสองไอ้ชิบหายเฮ้อ
โอ้ย มีถังน้ำมันอยู่ข้างล่างอ่ะแป๊บนะไปเอาก่อน
ไหนวะไหนวะไม่เห็น
ก็นั่นไง
ทางไหนทางไหน
นี่นี่ข้างบนข้างบนข้างบน
ก็ที่รถที่ป้อมปืนอะ
โอเคมอสอ่ะถังน้ำมัน
หลังหลัง
เอาไม่ต้องแล้วมั้ง
อ้าวมา
โดนโดนโดนไฟแล้วใช่ไหม
ใช่โอ
อุ้ยเต็มห้น้ามอส
นี่
โอ้โห
อันนี้ระดับยากนะ
เออ
โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เจ๊งเจ๊งก็มา
แม่งไปไหนวะ
วิ่งเร็วๆเดี๋ยวมันตกมอส
เดี๋ยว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 
ก็อย่าก็ต้องเดินทางกัน
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
อันนี้
ชุบอยู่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  อ่ะฮะ
เออไม่ชุบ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 
เห็นเดินวนอะไรกันไม่รู้อยู่สองคนตรงเนี้ยมอสเนี่ยเดินวนกันอยู่เงี้ย
อยู่ดิ <laughs>
ไม่หันมาช่วยยิงสักที
อีกแล้วโอ้โหที่เดิมเลย
เรา
เออ
โอ้
อือหือ
ผลักออกผลักแม่งลงวีกเอา
กูโดนชาร์จที่เดิมเลย โอเคกูไม่ไปตรงนั้นก็ได้ ถ้ามันจะโดนที่เดิม
ไปซะ
เฮ้ย
พ่อสั่ง
ระวังนะวิ่งเข้ามาสปิดนะสปิดตายเลย
เว้ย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 
โอ้โหโห
แรงขึ้นแล้วนะเฮ้ยเฮ้ยพูดแรงขึ้นว่ะ
อุ้ย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้เต็มเต็ม
โอ้โห ไม่เห็น โดนพ่นก่อนตอนแรก
เต็มเต็มเลย
เออ
อย่า
อันนี้ไม่ได้สุดท้ายแล้วเหรอ
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
ง่าย ก็ตอนนี้ได้สิบนาทีอะ
ทันปะวะ
โอ้โห
น่าจะทันอยู่พอดี
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยนี่หลุด
โอ้โหมันเนียน
แม่งเนียนกับแม่งเนียนกับซากศพ
ติด
ตอนนั้นจะถอยจะถอยนั่นไง
อู้
โอ
เอานะ
้
มองไม่เห็น
เออแป๊บหนึ่งนะเออ เออ
อย่ามาทุบกูเจ๊
ลงไปเลย
เจ๊ซอมบี้
โอ้เกือบถึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้โอ้กูลุกบอสเนี่ยไม่ตีนะเอาบอสลุกก่อนใครยิงไอ้
<laughs> เขาเขาเขามาชุบให้
จะรับหมดแล้วโอ้กูรู้แล้วใครอะ
ให้เราอยู่ ฮะใครอะ
ชื่อก็บอกเลย
มันยิงกู
<laughs> ไม่เห็นนะเมื่อกี้
ลาก่อน
ไม่ได้ดู เดี๋ยวฮีนก่อน
ลาก่อน จ็อกกี้ยิงกูด้วย
กูรู้แล้วใครยิงอะ
เออยิงกูอ่ะ เพราะว่ามันลดหวบหวบเลยวะไอ้เหี้ย ตอนปีตบมันไม่แรงขนาดนี้
เอออย่างนี้ดีกว่า
โอเคดีกว่า
เร็วว่ะ
เร็วกว่า
เออ มาชุบเอ้า
จอยสัตว์เอ้ย
เฮ้ย อือหือ
แสงกำลังขึ้นเลย
<laughs>
ไปแก
ไม้ตัวเงี้ย
อุ้ย
เฮ้ยมีไฟชุบกันหนึ่งว่ะ
อ้าวดีดี
ก็ได้ยิงกูดี
อืม
อ๋อนี่บั๊กไม่ใช่บั๊ก กูบวกกระสุน
โอ้ยโอ้ย โอเค
เออยิงยิงเอาให้ตายเอาให้ตาย
อ๋อ
อ้า
เร็วเร็วเร็ว เร็ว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 ก่อนที่ญาติจะมา
เออ
โอ้
มาแล้วโอเค
เร็วเร็วชุบชุบเลยชุบเลย
ตอนลากไปก่อน ลากไปลากไป
เดี๋ยว
โอ
บอสวิ่งกันนะ
นี้รอให้
้
รอให้รอให้
โอ้
ว้าวแม่งมาทั้งรถ
รอด
โอ้ยเหี้ยอะไรแล้ว
เลย
รอดที่รถกันไปไงล่ะ
แม่งมาทั้งรถเลย
ถังน้ำมันไปไหนแล้วถังน้ำมันอยู่ไหน
อยู่อยู่อยู่ข้างบนอยู่อ่ะเห็นอยู่เห็นอยู่
ไม่รู้
เห็นถังน้ำมันอยู่ข้างบนอยู่อ่ะ
เร็วๆเอามึงอย่ามัวต้องพันแผลไปช่วยบอส
เร็ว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 โอเคได้แล้ว
บอสปั๊มอยู่คนเดียวเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
แม่งแม่งต่อยมาทั้งรถเลย
มานี่มานี่หันหากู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 
สี
อืออืออื่ออือ อือเจ๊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 เอาแม่งกระสุนหมดอีก
โอ้ โหดูมันวิ่ง หันมาบ้างมึงหันมาหากูบ้าง
เออ
เออมันหันมาหากูจริงด้วย
อืม
โอเค
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้ยยังไม่ตายเลยไม่ตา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 ย
ลุกมาต่อยกูอีกบินไปนู่นแล้วได้สัตว์เนี่ย
ต่อไปทางไหนต่ออะ
ก็คงจะต้องลานลานจอดฮออ่ะ
ลานลานจอฮอ
นั่นไงใช่ใช่ลานจอดฮอแล้ว
นั่นไงแล้วยาไม่เหลือแล้วเนี่ย
แล้วตอนนี้นะลานจอดฮออ๋อไม่ใช่เลยใช่
เออ
เอาไว้มาไอ้ไอ้ไอ้บูมเมอร์ยิงก่อนเลย
ยิงเคลียร์ผีก่อนเคลียร์ให้ทางสะดวก
ไอ้นั่นน่ะยิงกูก็ล้มเลยอ่ะตอนที่สปีดมาตบอ่ะ
โอ้
เอาเฮ้ยชิบหายแล้วมึง
โอ้โห
ชิบหายแล้ว
ลานจอดฮ
เออ
ขึ้นฮอไป
อใกล้ๆแค่นี้เองไปไหน
เอ อ
ไป
ขึ้นไปแล้วขึ้นไป
แล้วมึงเอาไปยังไง
กูน้อย
ขึ้นไปได้ ยิงยิง hunter ก่อนโอเค hunter ตาย
มันเตะหน้ากูมันเตะหน้ากู
เอออะไรอ้อมไปเลย
เร็วขึ้นไปเลยขึ้นไป
กูไป
ขึ้นไปเออ
มันจะกินแล้ว
เออจับพวกกูตัวรับอ๋อขอโทษ โนคอมแคมไม่ได้
ไม่เป็นไร ขอแค่รอดได้ผ่านได้จบได้ก็พอแล้ว
จบก่อนเน็ตหลุดเนี่ยกูยิ้มสุดๆเลยเนี่ย
อืม
งั้นระหว่างนี้กูยังไม่ได้อะไรงั้นขอเวลาสักแปด
เย้
งั้นขอเวลาสักแปดนาทีก่อนตอนที่เน็ตหลุดแล้วกัน
โอเค
เย
นี่จบแบบ
้
คอนทิเน
<chuckles>